จะใช้โปรแกรม Nexto ในการทำใบเสนอราคา เข้าไปที่เมนเมนูด้านบนซ้ายมือตรง3ขีด ในหมวดขายเลือกใบเสนอราคา กดเครื่องหมายบวกด้านบนขวามือ ครับ เราจะเสนอราคาในวันที่ 19 วันนี้ แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนสามารถเลือกเข้าไปเปลี่ยนได้ ตรงเครื่องหมายบวก Unspecified กดเพื่อจะเลือกร้านค้าที่เราจะเสนอราคา ในที่นี้เราเลือกร้าน แก้วตา นะครับ ตรงเครื่องหมายบวกเพิ่มสินค้าและบริการ นะครับ เพิ่มสินค้าและบริการที่เราจะต้องการที่จะเสนอราคาไป ในที่นี้เราจะเลือกน้ำดื่ม นะครับจำนวน 10 ขวด น้ำปลาจำนวน 6 ขวด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ด้านบนซ้ายมือตรงลูกศรสินค้าและบริการคลิกไป นะครับ ตรวจสอบรายการว่าครบถ้วนไหม จะมีรายการที่เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมหรือเปล่า นะครับ ใบเสนอราคานี้เราสามารถกำหนดวันที่จะส่ง ของแล้วก็ยืนยันราคาได้ นะครับ ในที่นี้ใช้ 1 เดือน 30 วัน นะครับ credit term เราไม่ได้ระบุ นะครับ ดูจำนวนยอดเงินและ ราคาสุทธิ เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าถูกต้องกดเครื่องหมายถูกด้านบนขวามือ เป็นอันเสร็จสิ้นใบเสนอราคา